แท้จริงแล้วลี่ฉิงซานไม่มีเจตนาที่จะดูถูกชิวไห่ถัง คำพูดเหล่านั้นมาจากก้นบึ้งหัวใจของเขา เห็นได้ชัดว่าชิวไห่ถังเป็นหญิงงามระดับสูงสุด และเขาก็สนใจนาง แต่มันก็เพียงแค่นั้น สิ่งนี้ไม่สามารถเปรียบเทียบกับสายสัมพันธ์ในครอบครัวระหว่างเขากับเสี่ยวอัน ท่ามกลางคนทั้งหมดอาจมีเพียงเฉียนหงจื่อที่เข้าใจเรื่องนี้ ข้ายินดีเดิมพัน ทันใดนั้นเสียงที่อ่อนโยนก็ดังขึ้นจากเสี่ยวอัน เสี่ยวอัน ลี่ฉิงซานดุ เสี่ยวอันชำเลืองมองลี่ฉิงซานก่อนกล่าว แล้วท่านจะใช้สิ่งใดเดิมพัน ความโกรธในใจของชิวไห่ถังถูกระงับไว้ชั่วคราว ด้วยข่าวที่ยอดเยี่ยมนี้ จากนั้นนางก็กล่าวอย่างเย็นชา ข้าจะเดิมพันด้วยสิ่งนี้ นางหยิบกล่องปักลายออกมาและเปิดฝา มีเม็ดยาสีเขียวหยกวางอยู่ภายใน ละอองคล้ายหมอกลอยคล้าคลุ้งไปทั่ว ลี่ฉิงซานรู้สึกคุ้นเคยกับมันมาก นี่เป็นสิ่งที่ส่วนเย่เคยใช้เลี้ยงดูเขา มันคือเม็ดยาที่ทำให้เขาสามารถควบแน่นแก่นปีศาจได้โดยตรง เม็ดยาสะสมคุณธรรม อันฉงจือกรีดร้องออกมา ด้วยพื้นฐานแล้ว มันเป็นยาประเภทเดียวกับเม็ดยารวบรวมพลังปราณ พวกมันมีประโยชน์ในการบ่มเพาะ เม็ดยาสะสมคุณธรรมหนึ่งเม็ดเทียบเท่ากับการบ่มเพาะเป็นเวลาหนึ่งปี เวลาเป็นศัตรูตัวฉกาจของผู้บ่มเพาะ และเม็ดยาสะสมคุณธรรมก็สามารถประหยัดเวลาการบ่มเพาะของพวกเขาได้ถึงหนึ่งปี นี่เป็นเม็ดยาที่มีค่ามากสำหรับผู้บ่มเพาะทุกคน เจ้ายินดีใช้มันเป็นสิ่งเดิมพันจริงๆงั้นหรือ หัวเฉิงซานขมวดคิ้ว ด้วยปกติแล้ว มันไม่ใช่สิ่งเดิมพันที่จะใช้แลกกับชีวิตของจอมยุทธขั้นหก มันเป็นสิ่งเดิมพันที่มีค่ามากเกินไป นี่แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของนางในการเดิมพันครั้งนี้ ชิวไห่ถังไม่สนใจหัวเฉิงซาน นางกล่าวกับลี่ฉิงซาน ข้าไม่ต้องการศีรษะของเจ้า หากเจ้าพ่ายแพ้ เจ้าต้องอยู่ในนิกายเมคาพิรุณของข้า และเป็นทาสตลอดไป ฝันไปเถอะ ก่อนหน้านี้ลี่ฉิงซานกับเสี่ยวอันชำเลืองมองกัน และตัดสินใจแล้ว หากเขาแพ้ เขาจะตัดศีรษะตนเองจริงๆงั้นหรือ เห็นได้ชัดว่าเขาจะรีบหนีไปทันที ชิวไห่ถังพิจารณาเรื่องนี้เช่นกัน แต่นางปฏิเสธที่จะเชื่อว่า จอมยุทธขั้นหกจะสามารถหลุดรอดไปจากสายตาของนาง สำหรับนาง การเดิมพันครั้งนี้เป็นเพียงการปิดปากหัวเฉิงซานเท่านั้น ลี่ฉิงซานทำท่าทางเหมือนลังเลใจ ก่อนจะตอบรับในที่สุด ตกลง รอที่นี่ ข้าจะไปเตรียมการบางอย่าง ชิวไห่ถังหันหลังกลับและจากไป แต่นางยังได้ยินลี่ฉิงซานตะโกนว่า เดี๋ยว ทิ้งของเดิมพันไว้ที่นี่ ชิวไห่ถังถลึงตามองลี่ฉิงซาน ก่อนจะโยนเม็ดยาสะสมคุณธรรมให้หัวเฉิงซาน เจ้าเป็นพยาน หลังจากชิวไห่ถังจากไป ทุกคนก็กลับมารวมตัวกัน ตอนนี้ไม่มีผู้ใดกล้าดูถูกลี่ฉิงซานอีกต่อไป แม้เขาจะหยิ่งยโสและโง่เขลาที่กล้ายั่วยุผู้ฝึกตนก่อกำเนิด แต่ความกล้าหาญของเขาก็ได้รับการชื่นชมในเวลาเดียวกัน อย่างไรก็ตาม นอกเหนือจากความชื่นชมก็มีเพียงความรังเกียจ แน่นอนว่าลี่ฉิงซานไม่สามารถโน้มน้าวใจคนเหล่านี้ ชิวไห่ถังใช้เวลาหลายปีเพื่อสร้างสายสัมพันธ์กับพวกเขา แล้วพวกเขาจะเข้าข้างคนที่เพิ่งพบหน้าได้อย่างไร อูเกิลกระซิบ พี่หัว เหตุใดพี่หญิงใหญ่ชิวถึงชอบเด็กคนนี้นัก หัวเฉิงซานยิ้มแต่ไม่ตอบ ในทางตรงข้าม เขาพูดกับลี่ฉิงซานว่า ยังไม่สายเกินไปที่จะเปลี่ยนใจ ตราบเท่าที่ข้าอยู่ที่นี่ นางไม่สามารถทำสิ่งใดกับเจ้า ลี่ฉิงซานกล่าว แต่ข้ามีความมั่นใจทั้งสามด้าน อูเกิลถอนหายใจ ดูเหมือนหัวเฉิงซานจะมีความตั้งใจที่แน่วแน่ ที่จะสนับสนุนเด็กคนนี้จริงๆ เป็นเพียงเวลานี้ที่อันฉงจื่อตบไหล่ลี่ฉิงซาน เด็กดี ข้าคิดว่าเจ้าทำได้ เอาชนะ เก็บเม็ดยาสะสมคุณธรรม และรักษาเกียรติยศของผู้พิทักษ์หมาป่าอินทรี หลังจากหนึ่งชั่วโมง ชิวไห่ถังก็กลับมา มากับข้า นางกู้คืนความสง่างามแล้ว ไม่มีความขุ่นเคืองหรือความโกรธอยู่บนใบหน้าของนางอีก เมฆเคลื่อนตัวลงมาจากด้านบนอย่างช้าๆ ด้วยกลไกที่หมุนวนเป็นชุด คานไม้ขนาดมหึมาเคลื่อนที่ชนกันกลางอากาศ และเปิดชั้นลอยกลางอากาศของหอเมฆาพิรุณ ลำแสงขนาดใหญ่สองสายพุ่งเข้าผสานกัน ก่อนที่พื้นที่ขนาดใหญ่จะปรากฏขึ้น รอบๆมีจอมยุทธอย่างน้อยหลายร้อยคนยืนอยู่ เวลาสอบเข้าสำนักศึกษาร้อยจอมยุทธใกล้มาถึงแล้ว จอมยุทธต่างถิ่นมักมาเยี่ยมชมหอโคมแดงที่มีชื่อเสียงแห่งนี้ ดังนั้นชิวไห่ถังจึงจัดเตรียมการแข่งขัน โดยใช้คนเหล่านั้นเป็นพยาน สถานที่แห่งนี้ดูเหมือนสนามกีฬาขนาดใหญ่ ลี่ฉิงซานทดลองเหยียบสนามประลองและรู้สึกว่าพื้นแข็งแกร่งพอ จากนั้นเขาก็ให้เสี่ยวอันรออยู่ด้านข้าง ขณะที่เขาเดินเข้าสู่ใจกลางของสนามประลองและตะโกนว่า ผู้นำนิกายชิว คู่ประลองของข้าอยู่ที่ใด ชิวไห่ถังปรบมือเบาๆ จากนั้นลี่ฉิงซานก็เห็นประตูบานใหญ่เปิดออก ร่างใหญ่ค่อยๆก้าวออกมาอย่างช้าๆ พร้อมกับเสียงแผ่นดินไหวดังขึ้นเป็นชุด ฮัวเฉิงซานกล่าว โอ้ ไม่ เป็นเขา ร่างใหญ่โตโผล่ออกมาจากความมืด และยืนอยู่ใต้แสงสว่างด้วยเสียงหายใจอันหนักหน่วง เมื่อร่างนั้นมายืนอยู่ตรงหน้า ลี่ฉิงซานต้องเงยหน้าขึ้นมองใบหน้าอันน่ากลัวของฝ่ายหลัง หนวดเครารุงรังปกคลุมใบหน้าส่วนใหญ่ของชายร่างยักษ์ จมูกโด่งยื่นออกมาพร้อมกับดวงตาสองดวงที่ฉายแววชั่วร้าย เขาดูเหมือนมนุษย์แต่สูงกว่าสี่เมตร เขาสูงเกือบเท่าคนสามคน มัดกล้ามเนื้อของเขากระเพื่อม ด้วยสีเหลืองซีดเหมือนท่อนไม้เพิ่งถูกตัดออกมา แต่แขนขาและคอของเขาถูกพันด้วยโซ่ นอกจากมนุษย์ยังมีสิ่งมีชีวิตอื่นอีกมากมายอยู่บนโลกใบนี้ พวกมันอาจดูเหมือนมนุษย์แต่ไม่ใช่มนุษย์ เล่าลือกันว่า เผ่าพันธุ์เหล่านี้เคยแพร่กระจายไปทั่วจักรวรรดิและก่อตั้งเผ่าหรือประเทศของตนเอง อย่างไรก็ตาม ด้วยความทะเยอทะยานขึ้นของเผ่ามนุษย์ ไม่เพียงปีศาจที่ถูกกำจัด แต่เผ่าพันธุ์อื่นๆก็ถูกขับไล่ในฐานะอมนุษย์เช่นกัน คนเหล่านี้มักปรากฏตัวในถิ่นทุรกันดารที่ห่างไกลจากสังคมมนุษย์ ยักษ์ตนนี้เคยเป็นหนึ่งในเผ่าที่เรียกว่า มนุษย์พฤกษา พวกเขาอาศัยอยู่ในส่วนลึกของภูเขา มีข่าวลือว่า พวกเขามีร่างกายที่คล้ายกับต้นไม้ และสามารถดูดสารอาหารจากพื้นดิน ซึ่งเป็นเหตุผลที่พวกเขามีร่างกายใหญ่โตเหมือนต้นไม้ ฮัวเฉิงซานไม่เคยคิดว่า ชิวไห่ถังจะนำมนุษย์พฤกษาออกมาเป็นคู่ประลองของลี่ฉิงซาน ด้วยร่างกายที่ใหญ่โตของมนุษย์พฤกษา ฮัวเฉิงซานเชื่อว่าลี่ฉิงซานจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้อย่างแน่นอน โดยไม่จำเป็นต้องแข่งขัน เฮ้อ นี่เกือบจะเหมือนการโกง ชิวไห่ถังเผยรอยยิ้มเฉยเมย มนุษย์กลายพันธุ์ก็ยังเป็นมนุษย์ และการบ่มเพาะของเขาก็ยังไม่ถึงขั้นหก มีสิ่งใดผิดปกติ หากเขาต้องการยอมแพ้ เขาสามารถทำได้ก่อนการแข่งขันจะเริ่ม ตอนนี้เงียบได้แล้ว แม้การบ่มเพาะของยักษ์ตนนี้จะไม่ถึงขั้นหก แต่ปริมาณพลังปราณในร่างกายของเขาอาจเหนือกว่าจอมยุทธขั้นหกทั่วไป อันฉงจื่อค่อนข้างลังเลที่จะยอมรับเรื่องนี้ แต่นางต้องยอมรับว่าชิวไห่ถังเจ้าเล่ห์มาก นางสมกับเป็นผู้นำนิกายเมคาพิรุณอย่างแท้จริง อันฉงจื่อมองลี่ฉิงซานและรู้สึกสงสารเด็กหนุ่ม เขาค่อนข้างกล้าหาญที่กล้าเดิมพันกับผู้ฝึกตนก่อกำเนิด แต่เขายังขาดสมองไปเล็กน้อย ความชื่นชมเล็กน้อยที่ผู้พิทักษ์หมาป่าอินทรีคนอื่นๆรู้สึกต่อลี่ฉิงซานหายไปอย่างสมบูรณ์ ตอนนี้ทุกคนต่างเย้ยหยันเขาราวกับเขาเป็นคนงี่เง่าที่พยายามทุบหินด้วยไข่ อูเกิลกล่าวกับเฉียนหงจื่อว่า เราไม่สามารถตำหนิเขาในเรื่องนี้ เขามาจากสถานที่ห่างไกล เขาไม่รู้จักพลังอำนาจของผู้ฝึกตนก่อกำเนิด เฉียนหงจื่อกล่าว ท่านอย่าแน่ใจกับเรื่องนี้มากเกินไป บางคนจากด้านบนตะโกน ท่านผู้นำนิกายชิว ท่านล้อเล่นใช่หรือไม่ สิ่งนี้ยังเรียกว่าการเดิมพันได้อีกงั้นหรือ ชิวไห่ถังตอบ เพียงวางเดิมพันตามที่เจ้าต้องการ ข้าจะถือว่าหินวิญญาณทั้งหมดที่ทุกคนได้รับเป็นของขวัญให้กับพวกเจ้าทุกคน ข้าขอเดิมพันด้วยได้หรือไม่ ลี่ฉิงซานกล่าวอย่างกระทันหัน ฮัวเฉิงซานรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย น้ำเสียงของลี่ฉิงซานไม่มีความหดหู่หรือกังวลอยู่เลย มันยังเต็มไปด้วยความมั่นใจเหมือนเดิม ชิวไห่ถังมองลี่ฉิงซานและกล่าวด้วยน้ำเสียงเย้ยหยัน ตราบเท่าที่เจ้ากล้าพอ ข้าเดิมพันหินวิญญาณหนึ่งพันก้อน ว่าข้าจะชนะ สภาพแวดล้อมกลายเป็นเงียบสงัด ก่อนที่เสียงหัวเราะจะระเบิดขึ้น บนชั้นสาม เด็กสาวที่งดงามสองคนที่อยู่ข้างชายหนุ่มชุดขาวเปิดปากถาม พี่เทียน คนผู้นั้นเสียสติไปแล้วงั้นหรือ โลกนี้มีคนบ้าอยู่มากมาย แต่หากไม่มีคนบ้าเหล่านี้ โลกคงน่าเบื่อ ชายหนุ่มมองไปรอบๆ เขาชำเลืองมองผ่านเฉียนหงจือและอันฉงจือ ก่อนจะหยุดสายตาที่ชิวไห่ถัง เด็กสาวคนหนึ่งกล่าวอย่างไม่มีความสุข พี่เทียน ท่านมองหญิงอื่นอีกแล้ว เราสองคนยังไม่พองั้นหรือ ชายหนุ่มชุดขาวยิ้ม เจ้าต้องทดลองเมื่อเจ้ายังเด็ก ข้ารู้ว่าไม่มีผู้ใดบนโลกใบนี้เทียบพี่เทียนได้ และพี่เทียนก็ไม่ใช่คนที่จะถูกผูกมัดด้วยบรรทัดฐานของสังคม เราไม่สนว่าท่านจะมีผู้หญิงกี่คน ตราบเท่าที่ท่านไม่ลืมพวกเรา ชายหนุ่มชุดขาวกล่าวด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่น เจ้าจะเป็นสมบัติล้ำค่าของข้าตลอดไป เฉียนหงจือรู้สึกถึงการจ้องมองจากด้านบน แต่นางไม่สนใจมัน อูเกิ้ลกล่าว เขารู้วิธีล้อเล่นจริงๆ แม้เขาจะแพ้ เขาก็จะกลายเป็นทาส ทรัพย์สินของเขาจะไม่ใช่ของเขาอีกต่อไป ดังนั้นมันจึงไม่มีความเสี่ยงในการเดิมพัน อย่างไรก็ตาม เขากลับได้ยินเฉียนหงจือกล่าวว่า ข้าเดิมพันหินวิญญาณห้าร้อยก้อนว่าลี่ฉิงซานจะชนะ อูเกิลตกตะลึง ใบหน้าของเขากลายเป็นมืดครึ้ม เจ้ากำลังทำสิ่งใด ตอนนี้เขายิ่งสงสัยเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเฉียนหงจื่อกับลี่ฉิงซานมากขึ้นไปอีก เฉียนหงจื่อยิ้ม ข้ารู้สึกเหมือนข้าจะชนะเดิมพัน ทันใดนั้นฮัวเฉิงซานก็เปิดปากกล่าว ข้าเดิมพันหินวิญญาณหนึ่งพันก้อนกับเขาเช่นกัน ข้าคิดว่าเขาจะชนะเดิมพัน ชิวไห่ถังกล่าว ในเมื่อเจ้าต้องการมอบหินวิญญาณให้ข้า ข้าก็ไม่สามารถปฏิเสธใช่หรือไม่ ไม่นานนักการเดิมพันก็สิ้นสุด คนส่วนใหญ่เดิมพันข้างมนุษย์พฤกษา รวมทั้งชายหนุ่มชุดขาวที่เดิมพันด้วยหินวิญญาณหนึ่งพันก้อนยังไม่ใส่ใจนัก มีคนน้อยมากที่เดิมพันข้างลี่ฉิงซาน ดังนั้นอัตราต่อรองจึงสูงจนน่าตกใจ ชิวไห่ถังโบกมือ และทำให้โซ่หลุดออกจากแขนขาและคอของมนุษย์พฤกษา มนุษย์พฤกษามองตรงไปที่ชิวไห่ถัง ราวกับเขาพร้อมที่จะพุ่งเข้าหานางทุกเมื่อ ชิวไห่ถังเพิกเฉยต่อความเกลียดชังของมนุษย์พฤกษาอย่างสิ้นเชิง นางกล่าว หากเจ้าแพ้ เจ้ารู้ชะตากรรมของตนเองใช่หรือไม่ มนุษย์พฤกษาคำรามและหันไปเผชิญหน้ากับลี่ฉิงซานอย่างหมดความอดทน ในเวลานี้ สุราชั้นเลิศกว่าร้อยไหถูกลากไปวางไว้กลางสนาม ในบริเวณใกล้เคียงมีธูปยาวปักอยู่ในกระถาง เราจะจับเวลาโดยใช้ธูป ฝ่ายใดดื่มได้มากที่สุด ภายในเวลาสองชั่วยามจะเป็นผู้ชนะ ชิวไห่ถังปรบมือเบาๆ มนุษย์พฤกษาพุ่งเข้าไปคว้าไหสุรา และเทสุราเข้าไปในปากราวกับเขาหิวกระหายมาก ไหใบใหญ่เหมือนถ้วยสุราใบเล็กสำหรับเขา สุราหมดไหอย่างรวดเร็ว และมันก็ถูกโยนทิ้งไป ตอนนี้คนที่ยังคิดว่าลี่ฉิงซานอาจโชคดีชนะการประลองสูญเสียความมั่นใจไปจนหมดสิ้นแล้ว ลี่ฉิงซานเดินเข้าไปอย่างไม่เร่งรีบ ก่อนจะเปิดผนึกฝาไหและยกขึ้นดื่มอย่างช้าๆ ไม่นานนักสุราในไหก็หมดลง เขาชมเชย สุราดี มันไม่ใช่สุราจิตวิญญาณ แต่เป็นสุราชั้นดีที่หายาก มนุษย์พฤกษาชำเลืองมองลี่ฉิงซาน เขาดื่มสุราไปสามไหแล้ว ความลุ่มหลงในสุราของลี่ฉิงซานลึกซึ้งมาก ตั้งแต่วินาทีที่วัวดำสอนวิธีดื่มให้เขา เขาก็หลงรักรสชาตินี้ แต่ที่เมืองเจียเผิงมีเรื่องรบกวนเขาตลอดเวลา ทำให้เขาไม่สามารถดื่มจนพอใจ นั่นทำให้เขารู้สึกเสียดายเล็กน้อย อย่างไรก็ตาม สุดท้ายเขาก็สามารถดื่มได้อย่างเต็มที่ในคืนนี้ ลี่ฉิงซานนั่งลงราวกับไม่มีผู้ใดเฝ้าดูอยู่ เขาวางมือบนไหล่และกล่าวกับชิวไห่ถังว่า การดื่มโดยไม่มีเนื้อสัตว์เป็นการทำลายรสชาติ อันฉงจือรู้สึกประหลาดใจ ในสถานการณ์เช่นนี้ คนอื่นคงกังวลว่าท้องของพวกเขาจะเต็ม แต่ลี่ฉิงซานกลับอยากกินเนื้อ ชิวไห่ถังกลเสียง ฮืม ช่างเป็นการกระทำที่เสแสร้งนัก เอาให้เขา ในเวลาต่อมา โต๊ะยาวก็ถูกนำออกมาวางต่อหน้าลี่ฉิงซาน บนโต๊ะมีทั้งเนื้อแพะย่าง หมูหัน ไก่ตุ๋น เป็ดย่าง และขาหมูเย็น ด้วยพื้นฐานแล้วอาหารประเภทเนื้อทั้งหมดที่คนทั่วไปสามารถนึกได้ ล้วนอยู่ที่นั่น ลี่ฉิงซานไม่ได้ใช้ตะเกียบ เขาคว้าขาหมูเย็นขึ้นมากัดโดยตรง มันหอมแต่ไม่เลี่ยน และยังละลายในปาก เขาชมเชย อร่อย อูเกิลเคยกล่าวว่า พ่อครัวที่มีชื่อเสียงทั้งหมดของมณฑลชิงเหอรวมตัวกันอยู่ที่นี่ เขาไม่ได้โกหกจริงๆ เมื่อลี่ฉิงซานเริ่มดื่มอย่างเป็นทางการ มนุษย์พฤกษาก็ดื่มไปถึงเจ็ดไหแล้ว จนถึงตอนนี้ลี่ฉิงซานยังไม่ได้ชำเลืองมองฝ่ายตรงข้ามแม้แต่ครั้งเดียว เขากินและดื่มอย่างสะดวกสบาย ตรงข้ามกับมนุษย์พฤกษาที่เทสุราเข้าปากอย่างต่อเนื่อง หลังจากไม่นาน สุราสองสามไหกับหมูหันก็หายเข้าไปในท้องของลี่ฉิงซาน ผู้คนที่ไม่ได้หิวเป็นพิเศษเริ่มน้ำลายไหล อันฉงจือถามฮัวเฉิงซานว่า เขาจะชนะได้จริงๆงั้นหรือ นางได้รับอิทธิพลจากฮัวเฉิงซาน และเดิมพันข้างลี่ฉิงซานด้วยหินวิญญาณห้าร้อยก้อนอย่างไม่เต็มใจนัก แต่หลังจากนั้นนางกลับรู้สึกเจ็บปวดเล็กน้อย หินวิญญาณห้าร้อยก้อนเพียงพอที่จะซื้อสิ่งประดิษฐ์ทางจิตวิญญาณระดับสูงบางชิ้น ฮัวเฉิงซานกล่าว มันไม่ง่ายนัก เขาสามารถสร้างทะเลปราณและยกระดับการบ่มเพาะ แต่เขาไม่สามารถขับพิษสุราออกไปได้เร็วพอ เขาไม่มีร่างกายใหญ่โตเท่ามนุษย์พฤกษา ดังนั้นเขาจึงต้องทนทุกข์ทรมานกับสิ่งนี้ อันฉงจือกล่าว แต่ท่านยังเดิมพันหินวิญญาณหนึ่งพันก้อนกับเขา นั่นทำให้ข้าเชื่อว่าท่านมั่นใจในตัวเขา ไม่ใช่ข้ามีความมั่นใจ แต่เป็นเขา เจ้าไม่คิดว่าความมั่นใจของเขาคู่ควรกับหินวิญญาณหนึ่งพันก้อนงั้นหรือ อันฉงจื่อมองไปที่ลี่ฉิงซานอีกครั้ง ตอนนี้เขาปลดกระดุมเสื้อออก และเผยให้เห็นผิวสีทองแดง มีรอยยิ้มเล็กน้อยอยู่บนใบหน้าของเขา แม้เขาจะไม่ใช่หนุ่มหล่อ แต่เขาก็เต็มไปด้วยกลิ่นอายแห่งความเป็นชาย และความกล้าหาญ แม้แต่นางก็ยังถูกล่อลวงเล็กน้อย นางกัดฟันกล่าว มันคุ้มค่า ชายผู้นี้มีค่ามาก ไม่ว่าจะเกิดสิ่งใดขึ้นก็ตาม ด้านล่าง นางยังเห็นเสี่ยวอันสงบนิ่งไม่เปลี่ยน นางไม่สะทกสะท้านแม้แต่น้อย และเพียงเฝ้ามองดูอย่างเงียบๆ ความไว้วางใจในตัวเขาของนางไร้ข้อกังขาใดๆทั้งสิ้น อันฉงจือเริ่มเข้าใจแล้วว่า เหตุใดลี่ฉิงซานจึงปกป้องเด็กผู้หญิงคนนี้ ถึงขั้นที่กล้าต่อต้านผู้ฝึกตนก่อกำเนิด ขี้เถ้าตกลงสู่กระถาง ธูปมอดไปแล้วครึ่งดอก รอบตัวลี่ฉิงซานและมนุษย์พฤกษาเต็มไปด้วยไหสุราที่ว่างเปล่า กลิ่นสุราลอยอบอวลไปทั่ว แม้จะอยู่ห่างออกไปสามชั้น พวกเขาก็ได้กลิ่นอย่างชัดเจน มีคนจำนวนมากที่ดื่มอย่างเต็มที่โดยใช้ประโยชน์จากพลังปราณของตน แต่ถึงกระนั้นพวกเขาก็ไม่สามารถดื่มได้ถึงระดับนี้ พี่เทียน พวกเขาช่างน่าประทับใจนัก พวกเขาเป็นเพียงคนตะกละสองคน ชายหนุ่มชุดขาวกล่าว แต่เขาเริ่มกังวลเล็กน้อยเกี่ยวกับหินวิญญาณหนึ่งพันก้อนของตน อย่างไรก็ตามเขายังสามารถสงบจิตใจลงได้ในไม่ช้า ท่ามกลางไหสุราที่ว่างเปล่า มนุษย์พฤกษาดื่มไปแล้วสามสิบสามไห ขณะที่ลี่ฉิงซานดื่มไปเพียงยี่สิบสองไห แต่ถึงกระนั้น ฮัวเฉิงซานยังสังเกตเห็นว่า ใบหน้าของมนุษย์พฤกษาเริ่มแดงขึ้นแล้ว และเผยให้เห็นถึงความมึนงงบางอย่าง เขาเริ่มดื่มช้าลงเช่นกัน พลังปราณในร่างมนุษย์พฤกษาไหลวนอย่างรวดเร็ว และทำให้เขาส่างเมา ตอนนี้มันไม่ได้เป็นเพียงการแข่งขันดื่มสุราอีกต่อไป แต่ยังเป็นการแข่งขันเกี่ยวกับการบ่มเพาะอีกด้วย ลี่ฉิงซานอาจดูเหมือนเมา แต่ในขณะที่เขาดื่มและกิน เขากลับดื่มเร็วขึ้นและเร็วขึ้น เขาจงใจไม่ใช้พลังปราณหรือปราณปีศาจเพื่อขับพิษสุราออกจากร่างกาย เนื่องจากไม่มีความจำเป็นสำหรับสิ่งนั้น เขาอาจดูตัวเล็กกว่ามนุษย์พฤกษามาก แต่ขนาดร่างจริงของเขาใหญ่โตเกินสิบห้าเมตรไปแล้ว เขาคือสัตว์ประหลาดร่างยักษ์ที่แท้จริง ในช่วงเวลาที่เขาปิดประตูบ่มเพาะอย่างสันโดษที่เมืองเจียเผิง เขากินเม็ดยาทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นเม็ดยารวบรวมพลังปราณหรือเม็ดยาอื่นๆ นั่นทำให้ปราณปีศาจของเขาเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว เช่นเดียวกับขนาดร่างกายของเขา หากมนุษย์พฤกษาถือไหสุราเหมือนถ้วยสุรา ไหสุราใบเดียวก็เหมือนจอกสุราใบเล็กสำหรับลี่ฉิงซาน ไม่เพียงเขาไม่จำเป็นต้องกังวล แต่เขายังต้องการดื่มด่ำกับสุราอย่างเต็มที่ หากเขาขับพิษสุราออกไป แล้วการดื่มสุราจะมีความหมายใด เมื่อธูปลดลงไปอีกหนึ่งในสามส่วน มนุษย์พฤกษาก็ดื่มไปอีกสิบไห แต่ลี่ฉิงซานดื่มไปสิบสี่ไห ตอนนี้จำนวนสุราที่พวกเขาดื่มเข้าไปมีความแตกต่างเพียงแปดไหเท่านั้น ผิวสีเหลืองซีดของมนุษย์พฤกษากลายเป็นสีแดงไปแล้ว เขาเริ่มโซเซไปรอบๆ นั่นทำให้เขาต้องนั่งลงเหมือนลี่ฉิงซาน ในทางกลับกัน ลี่ฉิงซานยังนั่งอยู่ที่เดิมอย่างมั่นคง มันค่อนข้างยากที่จะดูว่าใบหน้าของเขาขึ้นสีแดง หรือเป็นเพราะผิวสีทองแดงของเขา เขาดูค่อนข้างเมา อย่างไรก็ตาม เขากลับดื่มเร็วขึ้นและเร็วขึ้น นี่คือวิธีการดื่มของเขา ตอนนี้ทุกคนสามารถบอกได้ว่าฝ่ายใดจะได้รับชัยชนะ อันฉงจือเขย่าไหล่ของฮัวเฉิงซาน และกล่าวด้วยความตื่นเต้นว่า เขาอาจชนะ ฮัวเฉิงซานยิ้ม เด็กคนนี้มีความสามารถบางอย่างจริงๆ เขาเกือบลืมไปแล้วว่า ลี่ฉิงซานเป็นผู้บ่มเพาะร่างกายมาตั้งแต่ต้น แม้การดื่มและกินในเวลาเดียวกัน จะทำให้ท้องอิ่มเร็วขึ้น แต่มันก็เมายากขึ้นเช่นกัน สิ่งนี้จะควบคุมความเร็วในการดื่มของเขา ขณะที่พลังปราณของเขาจะมีเวลาขับพิษออกไป หากฮัวเฉิงซานรู้ว่าลี่ฉิงซานไม่ได้คิดเรื่องเช่นนั้น แต่เขาเพียงดื่มด่ำกับรสชาติของสุราเท่านั้น ผู้ใดจะรู้ว่าชายรูปงามจะแสดงออกอย่างไร แม้ฮัวเฉิงซานจะมีไหวพริบ แต่เขาก็ไม่เคยคิดว่า เด็กหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าคือปีศาจตัวใหญ่ ฮัวเฉิงซานเลื่อนสายตา ขณะที่สายตาของเขาประสานกับสายตาของชิวไห่ถัง โดยไม่คาดคิด ฮัวเฉิงซานพยักหน้าทักทายเล็กน้อย ขณะที่ชิวไห่ถังเผยให้เห็นถึงความขมขื่นที่ซ่อนอยู่ นางคิด ข้าไม่สามารถกระตุ้นอารมณ์ใดๆในตัวเจ้าเลยงั้นหรือ มนุษย์พฤกษาที่เฝ้ามองลี่ฉิงซานค่อยๆรู้สึกตื่นตระหนกอยู่ภายใน เขายกไหสุราขึ้น และเทเข้าปากโดยไม่สนใจสิ่งใดทั้งสิ้น แต่การกระทำเช่นนั้นยิ่งทำให้เขาเมาเร็วขึ้น พลังปราณของเขาไม่สามารถขับพิษสุราออกไปได้ทันเวลาอีกต่อไป เมื่อธูปเหลืออยู่เพียงเล็กน้อย เสียงกระแทกก็ดังขึ้น ปรากฏว่ามนุษย์พฤกษาล้มลงบนพื้น ไหสุราในมือของเขาแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย สุราหกกระจายไปทั่ว ลี่ฉิงซานยืนขึ้นและเรอเสียงดัง เขากระดกสุราไหสุดท้ายก่อนจะมองไปรอบๆ หมดแล้วงั้นหรือ ดูเหมือนเขาจะยังไม่พอใจ ธูปมอดดับลงในที่สุด เงียบกริบ เขาชนะ อันฉงจือชูกำปั้นขึ้น และทำลายความเงียบ ความโกลาหลค่อยๆพัฒนาขึ้นทุกหนทุกแห่ง มนุษย์พฤกษาพ่ายแพ้ให้กับมนุษย์ในการดื่มสุรา ไม่มีผู้ใดคาดคิดถึงเรื่องนี้มาก่อน บางคนตะโกน เป็นไปไม่ได้ มันไม่ได้เป็นเพียงการเดิมพันส่วนตัวเท่านั้น แต่ยังเป็นการเดิมพันของผู้คนมากมาย หลายคนต้องการสร้างตัวอย่างรวดเร็ว แต่พวกเขาไม่เคยคิดว่า ตนเองจะสูญเสียหินวิญญาณทั้งหมดไปในครั้งนี้ ลี่ฉิงซานหัวเราะเสียงดัง เสียงหัวเราะของเขากลบเสียงสบถทั้งหมด เขาพูดกับชิวไห่ถงว่า ท่านผู้นำนิกายชิว ข้าชนะการแข่งขันครั้งนี้ ถูกต้องหรือไม่ สุรากระตุ้นตัณหาของเขา ดังนั้นเขาจึงมองร่างกายของนางอย่างไม่เกรงกลัว ชิวไห่ถังกล่าว ข้ายอมรับในครั้งนี้ ลี่ฉิงซานชำเลืองมองมนุษย์พฤกษา เราอาจแข่งขันรอบต่อไปไม่ได้แล้ว ชิวไห่ถังตะโกนเสียงเย็น ลุกขึ้น มนุษย์พฤกษาตัวสั่นก่อนจะคลานขึ้นมาจากพื้นด้วยร่างกายที่ไม่มั่นคง หลังจากขับเคลื่อนพลังปราณ เขาก็ส่างเมาอย่างรวดเร็ว ชิวไห่ถังหยิบหม้อขนาดเล็กออกมาจากกระเป๋าร้อยสมบัติของนาง และโยนขึ้นไปในอากาศ ด้วยการระเบิด หม้อใบเล็กขยายใหญ่ขึ้นสิบเท่า และตกลงบนพื้นอย่างรุนแรง ลี่ฉิงซานพบว่ามันมีน้ำหนักหลายพันตันทีเดียว ชิวไห่ถังกล่าว ในยุคโบราณมักตัดสินความแข็งแกร่งจากการยกหม้อ ดังนั้นการแข่งขันรอบที่สองจะเป็นการยกหม้อใบนี้ ลี่ฉิงซานกล่าว ท่านเป็นเจ้าของหม้อใบนี้ หากท่านต้องการกลั่นแกล้งข้าอย่างลับๆ ข้าอาจจบลงด้วยความพ่ายแพ้อย่างรุนแรง ชิวไห่ถังขมวดคิ้ว เจ้าต้องการสิ่งใด นางกำลังคิดเรื่องนั้นจริงๆ และนางก็ปฏิเสธโดยสิ้นเชิงที่จะเชื่อว่า ความแข็งแกร่งทางกายภาพของลี่ฉิงซานจะเหนือกว่ามนุษย์พฤกษา มนุษย์พฤกษาเกิดมาพร้อมกับร่างกายที่แข็งแกร่ง หลังจากนางซื้อเขามา นางก็สอนทักษะการบ่มเพาะร่างกายให้เขาเพิ่มเติม เพื่อที่จะหลบหนี เขาพยายามฝึกฝนทั้งกลางวันและกลางคืน ความแข็งแกร่งของเขาพัฒนาขึ้นจนถึงจุดที่น่าตกใจ เมื่อนางไม่อยู่ นางต้องล่ามเขาด้วยโซ่เพื่อป้องกันไม่ให้เขาหลบหนี กระทั่งจอมยุทธที่ทรงพลังก็ยังยากที่จะเอาชนะเขา ตั้งแต่ข้าอยู่ที่นี่ในฐานะพยาน ดังนั้นข้าจะเป็นผู้จัดหาหม้อใบใหม่ให้เอง ขณะที่หัวเฉิงซานกล่าว เขาก็โยนหม้อสามขาออกไป ชิวไห่ถงกลเสียง แต่นางเชื่อว่าหัวเฉิงซานจะไม่โกงนาง นางเก็บหม้อของนางกลับไป มีสิ่งใดจะพูดอีกหรือไม่ ลี่ฉิงซานเดินไปด้านหน้าหม้อสามขา มันเรืองแสงออกมา ชัดเจนว่านี้คือสิ่งประดิษฐ์ทางจิตวิญญาณที่หายาก เขายื่นมือออกไป และจับด้วยมือข้างเดียว งี่เง่า มือข้างเดียวจะพอได้อย่างไร อันฉงจื่ออุทาน อูเกิ้นเย้ยหยัน เขากล่าวกับเฉียนหงจื่อว่า ลี่ฉิงซานอาจไม่เคยเห็นสิ่งประดิษฐ์ทางจิตวิญญาณประเภทหม้อ พวกมันหนักกว่าหม้อโลหะทั่วไปมาก มือเดียวเป็นไปไม่ได้ที่จะยก ก่อนที่เขาจะพูดจบ ลี่ฉิงซานก็ยกหม้อสามขาขึ้นเหนือศีรษะของเขาด้วยมือข้างเดียว และโยนมันไปทางมนุษย์พฤกษาอย่างไม่ใส่ใจนัก ตาเจ้าแล้ว อูเกิ้ลเงียบกริบ